เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงดอกบัวนะคะคุณผู้ชมคิดว่าดอกบัวเรานำส่วนไหนมาทำอาหารได้บ้างนะคะจะพูดไปก็จะมีสายบัวไหลบัวเม็ดบัวบางคนก็ใช้กลีบดอกบัวนี่แหละค่ะมาทำอาหารหรือแม้แต่กระทั่งรากบัวเราก็สามารถนำมาประยุกต์ทำอาหารได้นะคะสำหรับรายการที่นี่เมืองไทยในวันนี้ค่ะเรารวบรวมอาหารที่เกี่ยวกับเมนูดอกบัวทุกอย่างเลย เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะคะเชฟอยู่ในรายการแล้วค่ะขอต้อนรับคุณวีรสิทธิ์เกียวประเสริฐค่ะ
อืม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ซึ่งเชฟนะคะก็เป็นเชฟผู้รังสรรค์เมนูบัวทุกอย่างที่ร้านก็จะจำหน่ายเมนูแต่บัวทั้งหมดเลยนะ
อ่า
ครับ
ครับ
คะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าปลายทางไลฟ์ด้วยนะคะ
นี่นะฮะปลายทางไลฟ์ร้านอยู่ตรงไหนฮะถามนิดนึง
อยู่ตรงบางบัวทองสุพรรณครับกมที่15ครับ
บางบัวทองสุพรรณ
ครับ
กม15 แล้วก็จะ
ครับผม
อืม
มีเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นบัวเป็นสวนหรือจะเรียกว่าเป็นสวนดีหรือเปล่า <laughs> เรียกว่า
ก็
เป็น
เป็นอะไรนะเป็น
จะ
คลองเหรอ
เป็น
คลองไหม
คลองบัว
ไม่ไม่ครับจะ เดิมนี่คุณรัตดาเขา
ฮะ
มีสวนบัวอยู่แล้ว
สวนบัวอ่
ค่ะ
ทำบัวอยู่ที่ลาดบัวหลวงประมาณ50กว่าปีแล้ว
า
อ
ครับ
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 ืมค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เราก็มารังสรรค์อาหาร
หรอ
ขึ้นมาครับ
อืม
ทำไมถึงเราถึงคิดคอนเซปต์ของร้านเนี่ยค่ะว่าทุกอย่างเป็นเมนูที่ทำมาจากดอกบัวแต่ละส่วนของบัวทั้งหมดเลยอะคะ
อืม
คือเริ่มต้นจาก การศึกษาเบื้องต้นนะครับเราเห็นว่าทุกส่วนของบัวนะครับ
ครับ
จะ ช่วย ตอบโจทย์เกี่ยวกับร่างกายของคนเวลาเราบริโภค
อืม
อ๋อ
ตั้งแต่ทั้งบำรุงร่างกายป้องกันโรค
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
ทั้งป้องกันโรคทั้ง มีสารด้านอนุมูลอิสระต่างๆแก้โรคมะเร็งแก้โรคหัวใจโดยเฉพาะจะเกี่ยวกับโรคหัวใจ
อืม
อื
ครับ
นะครับบัวทุกชนิด
มดีบัว
อืม
นะครับ จะดีต่อหัวใจ
อ่า
ค่ะ
นะครับ
โดยเฉพาะรากบัวอะไรพวกนี้นะน้ำราก
โอ้เยี่ยม
ครับรากบัวก็ได้ทั้งป้องกันด้วยก็ได้ป้องกันอักเสบป้องกันหวัดอะไรเนี่ยนะครับ
บัวจะชอบทาน โอ้โหนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
อู้ทำมานานหรือยังคะร้านนี้
รังสรรค์อาหารนี่ก็ประมาณปีหนึ่งครับแต่ว่าก่อนก็มีทำบ้างแต่ว่าไม่ได้ทำเป็น
อืม
ยังไม่ได้เปิดจริงจัง
ครับผม
ยังไม่ได้เกี่ยวกับ
นะ
ครับ
เรื่องของบัว
ครับ
เต็มที่
ครับ
ครับก็มีที่สวนบ้างอะไรครับ
นะคะ ค่ะแล้วชื่อร้านที่ชื่อว่าปลายทางไลฟ์
อืม
ครับ
มีความหมายยังไงคะอยากให้อธิบายเพราะชื่อแปลกอยู่เหมือนกันเนาะปลายทางไลฟ์
ก็ ไปนี่
อ๋อไปเหรอคะ
ไปทางไลฟ์นะครับ
อืม
ก็คือ เหมือนเส้นทางของชีวิตนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
เพราะเราเห็นว่าอาหารมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ฮะ
นะบัวก็จริงๆบัวก็เหมือนกับจุดเริ่มต้นของชีวิตคน
ครับอืม
ค่ะ
สมัยโบราณเนี่ยคนจะคลอดลูก ก็จะต้มพวกดอกบัวเนี่ยนะครับ
อืม
อ
อืม
ื
เพื่อให้คลอดง่ายบำรุงครรภ์นะครับ
ม
อืมครับ
มันก็เหมือนจุดเริ่มต้นของชีวิต
อ๋
ค่ะ
และเส้นทางที่จะไปของชีวิตเราเคย
อ ฮะ
อ๋อ
รังสรรค์อาหารเกี่ยวกับบัว
โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ครับผม
นะฮะอ่ะ
เยอะไปหมดเลยแล้วเรานำส่วนไหนของบัวมาบ้างอยากให้เล่าหน่อย
ครับ เออเออ
ว่าเราใช้อะไรได้บ้างของบัว
ก็
เออ
เริ่มจากรากนะครับรากเราก็สามารถทำเครื่องดื่มได้ครับ
รากบัว อื
อืม
สามารถทำมาทำซุป
ม
บางประเทศเขาก็เอาไปทอดก็มีนะครับ
ค่ะ
อืม
ในแง่ของอาหารเม็ดบัวนะครับเม็ดบัวแล้วก็นำมาใช้นะฮะกลีบบัวไหล
รากบัวเม็ดบัว
อืม
บัวสายบัวนะครับ
ค่ะ
ก็หรือว่าแม้แต่เกสรบัวดีบัว
อืม
ดีบัว
เราก็ใช้ได้ทุกส่วนนะครับ
อ๋อใบบัวก็ยัง
ใบบัวก็
เออ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ครับ
อะไรสำคัญที่สุด
ฮะ
เออ
ของตัวบัวเนี่ยฮะ
ผมว่าโดยหมายความถ้าในแง่ของการให้ประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะ
ครับประโยชน์
มีประโยชน์ที่สุด
ผมว่าก็ น่าจะเป็นแต่ละส่วนจะ รวมๆกันนะครับ
รวมๆกันเลย
อืม
อย่างกลีบบัวถ้าทานเนี่ยมันเขามีการวิจัยทางเภสัชว่าช่วยต้านพวกมะเร็งอะไรได้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
อ๋อ กลีบบัว
หรือว่าเกสรบัวก็จะช่วยเรื่อง คุณสุภาพสตรีสวยๆเนี่ยทานแล้วก็ผิวพรรณก็จะดี
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ฮะ
ฮะ
อุ๊ยขอบพระคุณที่ชมนะคะสวยๆด้วย
ฮะ โอ้
ครับ
แต่ละส่วนก็จะมี
ก็
เออ
ประโยชน์ที่แตกต่างกัน
เม็ดบัวแล้วก็ปกติจะเห็นทำแต่ทอดหรือว่าทำของหวานแต่เรามา
ครับ ครับ
อืม
ทำเป็นของคาวครับ
อืมอ่าใช่
ของคาวนะคะ
ครับ
เม็ดบัวนะฮะ
แล้วก็ข้าวห่อใบบัวนะครับ
อ๋อ อ่ะถ้าอย่างนั้นลองมาดูแต่ละเมนูเลยดีไหมคะน้องกูดี้เนาะเราจะได้เห็นชัดๆว่าเมนูไหนใช้ส่วนไหนของบัวมาทำแล้วชื่อว่าอะไรกันบ้างจากด้านนู้นก็ได้ค่ะด้านนู้นนะคะ
ดีครับ ใช่ใช่เอออ่า ครับ อืมยังไงฮะ
ที่เป็นเม็ดบัวใช่ไหมคะ
ครับอันนี้จะเป็นเม็ดบัวสดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เม็ดบัวสดนี่บังเอิญตอนนี้มันเป็นหน้าหนาว
อือหือ
อืม
เราก็เลย ทำเมนู
ครับ
เม็ดบัว ผัดซอสขิงนะครับ
อ่
ค่ะ
ขิงสด
า
ใช้เป็นเต้าหู้ปลาจากปลาสดนะครับอยู่ด้านล่างครับนี่
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเนื้อปลาสดเลยครับไม่มี
เป็นเนื้อปลา
ค่ะ
ส่วนผสมอย่างอื่น
สดเลย
เนื้อ
ครับ
นะ
ปลาสดอยู่ด้านล่าง
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ใช้เป็นเม็ดบัว
ครับ
เราไปผัดกับอะไรอะคะ
ก็
ขิงใช่ไหม
เป็นซอส
ซอสขิง
ขิงที่เราผลิตเองครับ
อ๋อ
อืม ginger sauce นะฮะแล้วก็
ครับ
น่าทานเหมือนกันนะเมนูเดียว
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวทาน
เออเมนูนั้นที่กำลังต้มน้ำอยู่กูดี้ปิดก่อนไหม
อ่า อ่าปิดก่อนอ่าโอเค
เออปิดตรงโอเคไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดือดน้ำจะหายหมดนะคะ
อ่าโอเค โอเคอ่ะมาต่อยังไงฮะ
ต่อเลยค่ะเมนูที่สอง
เมนูนี้ครับที่ว่า
ไม่ต้องยกก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะเมื่อย
รังสรรค์อาหารจากกลีบบัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดย เกือบจะทุกส่วนของบัวในนี้เป็น เมี่ยงคำบัวหลวงครับ
เมี่ยงคำบัวหลวง
เมี่ยงคำบัวหลวงไม่เคยเห็นเนาะ
กุ้งสดครับฮะ
ใช้กลีบบัวใช่ไหมฮะเกสร
ครับเม็ดบัว
เม็ดบัวด้วยด้านในนะฮะ
นะครับ ครับ
อ๋อ
แล้วมี
แล้วในตัวซอสในตัวน้ำจิ้มก็จะ
น้ำจิ้ม
ค่ะ
มีส่วนผสมของบัวอยู่ในนั้นด้วยครับ
ครับ
อื
ครับ
แล้วเอาใบบัว
ม
ทำ
มาล้อมรอบ
ใช่ครับ
น่าสนใจ
อื้อหือ
อันนี้ทานได้เลยครับ
มากเลยอ่ะค่ะ
ทานได้เลยนะฮะแล้วก็
ครับ
อืม
โอ้โห
ชิมไหมชิมไหม
ต้องชิมดิครับ
ชิม
ขนาดนี้มาไม่ชิมได้ไงฮะ
กูดดี้เราให้สิทธิ์คุณเพราะดิฉันเป็นผู้หญิงจะอ้าปากก็มันจะคำใหญ่ไปนะคะ
มา ได้ครับผม ง่ายๆนะฮะ
ต้องใช้มือ
เอาพอดีพอดีคำนะโอ้มัน
อ่ะช้อนตักค่ะมีอุปกรณ์ให้
สัมผัสมาแล้ว นิ่มมากเลยผมชอบตรงนี้แหละฮะรายการนี้
<laughs> วิธีกินก็คือกินแบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับทานได้ทั้งคำเลยครับ
ฮะเอานี้
อื
ทั้งคำเลยนะฮะโอเคขออนุญาตทานนะฮะ
ม ค่ะแหม
อือหือ
อ้าม
อืม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพอรู้สึกคำมันใหญ่มากเวลาทานทั้งคำมันจะได้อรรถรสมากที่สุดเลยถูก
อืม
ครับ
ไหมคะ
มันจะมี ความหอมนะครับมีรสชาติของบัวนะครับมีรสชาติของเนื้อมีรสชาติของเมี่ยง
ค่ะ อืม อ
แท้ๆ
ื
นะครับ
มอ่ะเป็นเว้ยเซ
อร่อยมาก
เป็นยังไงบ้างกูดดี้
อืม
กลีบบัวซึ่งปกติเราไม่เคยได้กินเมี่ยงที่มันเป็นกลีบบัวเป็นยังไงอะ
อืม อร่อย มีพริกมีเผ็ดมีทุกอย่าง
มันเหมือนเมี่ยงคำไหมเวลากินเมี่ยงคำคล้ายๆเมี่ยง
คล้ายๆเมี่ยงมันก็คือเมี่ยงอะ
อืมแต่จะได้เนื้อสัมผัสที่แตกต่างไปใช่ไหม
แต่เผ็ดนิดนึง
ครับ
ใช่ฮะ
เผ็ดนี่คือน่าจะเป็นพริกอยู่ในกลีบบัว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
จมูกแดงหูแดง
ไม่ได้มองว่ากี่เม็ดนะฮะแต่ว่าเผ็ด
อ่ะโอเคเมนูต่อมาค่ะอันนี้
ต่อฮะต่อฮะ
อันนี้ จะเป็นเปาะเปี๊ยะจากเม็ดบัวนะครับอันนี้คนที่ทานมังสวิรัติหรือเจก็ทานได้ครับใช้เม็ดบัว
อืม
อ๋อ
ทำไส้ของมันครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
เปลือกของมัน ใบห่อของมันจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ
ค่
ครับ
ก็คือจะไม่อ
ะ
<coughs>
มน้ำมันนะครับเพราะทานคู่น้ำจิ้มแล้วก็สามารถทานกับผักสดได้ครับ
อ๋อ ทานกับผักได้
เป็นสมุนไพร
สุดยอด
อ
ด้วยนะครับ
อื
ืมอ่ะ
ม
ขอชิมขออนุญาตใช้มือนะคะ
ครับผม เยี่ยมมากนะฮะ
ชิมอย่างนี้เลย
น่าทานเหมือนเป็นอาหารแนวแบบอาหารเวียดนามก็ได้นะ ลักษณะคล้ายๆกัน
อันนี้
โอ้เผ็ด
อืม
อร่อยไหมคุณ
เดี๋ยวสิไม่อยากเคี้ยวเลย
โอ้โหอยากให้ละเมียดมาก
อืม มันมีรสเหมือนเผ็ดเผ็ดพริกไทยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่าบัวมัน มีธาตุเย็นนะครับ
อืม
อืม
เราก็ใช้ธาตุร้อนไปช่วยด้วยไม่ให้มันเย็นเกินไป
อื
นะ
อ๋อให้มันตัดกัน
ม
ครับ
อืม
อืมนะฮะ
เพราะดูเรื่องของธาตุอาหารด้วยครับ
เวลากินเข้าไปไม่รู้สึกเลยอะว่าเรา เหมือนกินเม็ดบัวเพราะเม็ดบัวมันสับละเอียดเลย
บดละเอียดครับ
โอ
บดละเอียด้เลยค่ะแล้วถ้ากินร้อนๆมันจะยิ่งกรอบอร่อยกว่านี้
อืม
ครับ
ฮะ
อืมค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ลองชิมอร่อยอร่อยแปลกดีเหมือนกันนะคะ
ครับ
ครับ
อ่ะเมนูต่อมาค่ะ
อันนี้จะเป็นซุปรากบัวครับ
ครับผม
อันนี้เป็นซุป ที่ใช้บำรุงร่างกายได้เลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ทางร้านนอกจากว่าใช้รากบัวแล้วเนี่ยนะฮะก็จะใช้เครื่องยาจีนที่เป็นส่วนผสมของในร่างกายด้วยนะครับ
อือหือ
อืม
อย่างเช่นโกจิเบอรี่หรือเขาเรียกเกากี้นะครับก็
เกากี้
ค่ะ
บำรุงสายตาได้ด้วยเลย
อืมเอวิตามินเอ
อ
นะครับ
สูงฮะ
แล้วก็ยังมีพวกรากโสมพวกอะไรอยู่ในนี้ด้วย
ืม
อืม
ค่ะ
นะครับ คือรากบัวค่อนข้างจะเป็นยาเย็น
อื
อืม
นะครับแล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรที่ช่วยปรับธาตุมันนิดนึง
ม
ครับ
คือ
ค่ะ
ส่วนมากคนสามารถทานและบำรุงร่างกายได้ครับ
อ๋อซุปรากบัว
ช่วยนอกจากเป็นอาหารแล้วก็ยังบำรุงร่างกาย
อืม อืม
อืมทานได้บ่อย
นะฮะ ทานได้บ่อยเลยครับ
ได้บ่อยขนาดไหนคะ
ครับ
ครับทานได้บ่อย
ค่ะ
ทานได้บ่อยฮะ
ผู้ป่วยก็ทานได้ครับเป็นซุปเป็นอะไรได้เลยครับ
ค่ะ อ
ครับผมนะฮะอื
ืมอยากชิมรสชาติใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงเวลาตุ๋นหรือเคี่ยวเนี่ยแหละค่ะเราใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้ซุปหนึ่งถ้วย
มดีมากๆเลย ใช่ใช่ใช่ขออนุญาต
ก็ประมาณ4 ชั่วโมง
อืม
4 ชั่วโมง
เป็นอย่างน้อยครับ ครับ
อืมหอมนะหอมนะ
4 ชั่วโมงครับ
อืม
อืม
แล้วก็เราใช้ไฟที่ค่อนข้างต่ำ
อืม หวานหวาน
ค่ะอืมเป็นยัง
ครับ
อืม
ไงบ้าง
อร่อยหวาน
อร่อยเหรอพูดอย่างนี้ขอชิมน้ำซุปด้วยดีกว่า
อืม
อืม มันเป็นรสชาติธรรมชาติ
ครับแล้วก็ที่ร้านจะไม่ใช้เคมีในการปรุงอาหารนะครับ
ครับ
ใช่รสชาติมันไม่คือถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมลองคิดตามนะคะถ้าสมมติว่าเราไป กินซุปหรือว่าไปกินต้มจืดร้านอื่นๆเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยมันจะมีความหวาน
ครับ อืม
ซึ่งมันไม่ใช่หวานจากซุปกระดูกหมูไม่ได้หวานจากผักนะคะบางทีมันหวานอย่างอื่นแล้วบางทีมันก็เค็มมากเกินไป
อ่า
ครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยเวลาชิมไปมันรู้สึกถึงความหวานของรากบัว
ครับ
นิดนึงกับ กระดูก
ฮะ
ครับ
หมูที่ผสมลงไปนะคะ
ใช่
อ๋อ
โอ้รวมไปถึงโกจิเบอรี่นะ
ครับ
กินทุกวันคุณเชื่อไหมคุณจะสามารถแบบมองในที่กลางคืนที่มืดๆได้
ช่วยบำรุงสายตาใช่ไหมคะแล้วคุณรู้ไหมว่าผู้ชายกินโกจิเบอรี่เนี่ยช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้ด้วย
ดูสายตา จริงมะ
จริงแต่เขามีปริมาณนะ
อือ
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น 30 เม็ดน่ะเล็กๆอ่ะ
เหรอเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
สามารถช่วย <laughs> ช่วยได้
โอ้นะฮะอันนี้ต้องดู
อ่ะ
ทั้งรากบัวและเม็ดบัวก็ช่วยเรื่องนี้ได้ด้วยครับ
ช่วย
นะฮะ
รากบัวกับเม็ดบัวก็ได้ด้วยเหรอ
ครับ ครับ
อ
คะ
ครับ
อ๋
ืม
ทางยาจีนก็จะใช้อันนี้เป็นส่วนผสม
อ
ใน
สมุนไพรต่างๆนะฮะ
สมุนไพรที่บำรุงร่างกายหรือบำรุงทางเพศ
ค่ะ
ฮะ
หรืออะไรต่างๆนะครับ
อ๋อนี่ไง
นะฮะใครที่สมรรถเพศทางภาพไม่ดีนะฮะ
ครับ
สมรรถภาพทางเพศค่ะ
อ๋อสมรรถภาพทางเพศนะครับก็ มาอันนี้ช่วยได้แต่โดยธรรมชาติ
นี่เลย ถ้วยนี้แหละค่ะมีทั้งรากบัวแล้วก็มีโกจิเบอรี่ด้วย
อืม นั่นเองนะฮะตรงนี้
อ่ะต่อไปค่ะ
อันนี้ทำข้าวห่อใบบัวแต่ทำเป็นมังสวิรัติมาให้นะ
ครับ
อื
ครับ
นี
จะมีส่วน
่
ม
ผสมเห็ดของเห็ดประมาณ5อย่างแล้วก็จะมี อาหารอื่นๆนะครับ
ครับผมนี่อะไรฮะนี่ถั่วลันเตา
ค่ะ
อันนี้เป็นถั่วครับ
ถั่วโอ้โหน่าทานนะฮะอันนี้
อื มมีเห็ด 5อย่างมีแปะก๊วยด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็มีเม็ดบัวด้วยครับ
จริงๆดีมากทำไมถึงต้องทำเมนูเพื่อสุขภาพฮะเพราะอะไรฮะ
โอ้มีเม็ดบัวด้วย ทุกอย่างมันเป็นสุขภาพหมดเลยเนาะ
เออเป็นสุขภาพ
ครับก็มันเริ่มต้นจากตัวบัวครับ
ตัวบัว
ค่ะ
คือบัวปกติ ถ้าคนอาจจะทราบแล้วว่ามันเป็นราชินีแห่งไม้น้ำ
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
มันเป็น
อืม
อะไรถ้าคนศึกษาแล้วเนี่ยจะเห็นว่า
โอ้ย
มันจะมีคุณค่าให้ร่างกายได้เหมือน
อืม
อืม
ตำราจีนก็บอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะในบัวนะครับทั้งต้นทั้งรากเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
โอ้ก็เลยรังสรรค์แต่ละเมนูนะคะก็จะมีจุดเด่นของแต่ละเมนูแต่ว่าสิ่งที่อยากให้
โอ้ยฮะ
คนได้รับประทานเข้าไปก็คืออยากให้มีสุขภาพร่างกายที่ดีด้วย
อืม ครับ
ครับ
ทั้งรสชาตินะคะที่เป็น
อืม
รสธรรมชาติจริงๆที่ไม่ได้เสริมปรุงแต่งรสอะไรให้มันมากมายนะคะ
ครับ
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 แล้ววันนี้ที่เห็นตรงนี้เนี่ยนี่คืออะไรฮะ
อันนี้เป็น เครื่องส้มตำไหลบัวครับ
เครื่องส้มตำไหลบัว
ส้มตำไหลบัว
ครับ
อ๋ออันนี้คือจะมาสาธิตทำให้ดูในรายการใช่ไหมคะ
อืม
ครับผม
อ๋อ
ไหลบัวจริงๆหายากไหมฮะถ้าพูดถึง
โอเค
ไหลบัวก็จะยากกว่าสายบัวนะครับ
มันต่างกันยัง
อืม
แต่ว่า
ไงคะ
ไหลนี่คือส่วนที่ กำลังจะ เกิดต้นใหม่
ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนสายบัวก็จะเป็นส่วนที่ ขึ้นจากดอก
อ๋
ของบัวสายแต่อันนี้จะเป็น
อืม
อ
บัวหลวงครับ
เพราะฉะนั้นไหลเนี่ยมันจะ
ค่ะ
ครับ
หายากกว่าที่อื่น
ก็อาจจะยากกว่านิดนึงแล้วก็
อืม
อืม
อีกอย่างหนึ่ง ไหลบัวก็จะมีใยอาหารค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วยป้องกันพวกโรคลำไส้อะไรได้ด้วยนะครับ
อืม ลองทำอ๋อ
บางท่านก็รับประทานแก้ท้องเสียก็ได้
อ
ฮะ
นะครับ
ื
อืมนะฮะ
มค่ะ
ครับ
แล้วรสชาติของไหลบัว กับ กับไหลบัวกับอะไรนะสายบัว รสชาติต่างกันไหมคะ
อืม
มีความต่างกันครับอันนี้จะมีความหวาน
อือฮึ ครับ
นะฮะแล้วก็น้ำอาจจะน้อยกว่าแต่ใยก็มากพอสมควรนะครับ
อ๋อแล้วหลดบัวมีไหมมีหลดบัวไหม
อืม หลดบัวเออมีเหรอ
เออเหมือนเคยได้ยินว่าหลด
มีไหมอะ
ก็หลดบัวก็
บัว หลดก็คือไหลเหมือนกัน
ก็คือไหล
ครับก็ไหลบัว
อ๋อ
อ๋อแต่ละที่อาจจะเรียกแตกต่าง
เรียกไม่เหมือนกัน
ครับก็อาจจะมี
กันอ๋อแล้วมันสามารถนำมาทำอาหารได้เหมือนกันไหมคะหรือว่าจะต้องมีการแบ่งประเภททั้งไหลบัวกับสายบัว
อืม อ่า ครับ
เนื่องจากลักษณะ ของอาหารอาจจะมีความต่างกัน
ฮะฮะ
ที่ทางร้านก็จะ แยกทำ
อืม
ครับอืม
นะครับ เช่นสายบัวที่ไม่เราวันนี้เพราะส่วนใหญ่บางท่านก็จะรู้จักเช่นสายบัวต้มกะทิปลา
ค่
อ๋อใช่
ทู
ะ
อ่า
นะครับ
อ๋อนี่รู้จัก
อ่าอ่าผม
นะฮะ
เคย
ชอบทานมากเลยฮะ
หรือว่าแกงส้ม
กิน
ครับครับ
สายบัวอะไรนะฮะซึ่ง
ค่ะ
อืม
ทั่วไปก็จะหาทานได้ง่ายแต่อันนี้ก็
อืม
ยากหน่อย
หายากเนา
ครับ
ครับ
ะค่ะ
แล้วยากๆแบบนี้แหละฮะต้องอยู่ในรายการเราเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้
<laughs>
ตำเลยดีกว่านี่
ลงมือเลยค่ะเชฟเราต้องเริ่มต้นจากตรงไหนยังไง
ครับ
คือ โดยทั่วไปก็อยากจะแนะนำว่าควรจะลวกก่อนนะครับ
อ๋อลวกก่อนนะฮะ
ลวกไหลบัวนะคะ
ครับ ก็คือลวก เพราะว่าถึงล้างสะอาดแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีน้ำมีอะไรอยู่นะครับ
ครับผมก็คือให้มันออก
อืมค่ะ
มันอยู่ในน้ำมานะครับงั้นเราลวกทำความสะอาดสักนิดนึง
ไประดับหนึ่งนะฮะ ครับผม
นะครับ
อ่า
แต่ไม่จำเป็นจะต้องลวกให้มันสุก
เราลวกผ่านน้ำอะครับ
หรือยังไงคะ
ลวกผ่านน้ำ
เพื่อ
ลวกผ่านน้ำ
ครับครับ
ไม่ต้องแบบว่าลวกให้จนเปื่อยอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับครับไม่ต้องลวกจนเปื่อยครับ
ครับผมให้มันมีความ
ค่ะ
นะครับ
กรอบๆอยู่บ้าง
ครับผม
อ๋อกูดี้ปิดไฟได้เลยนะไม่
นะฮะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวกระทะจะไหม้
โอเค
<laughs> โอเค
ก็เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้
อ่ะ สลับที่ได้เลย
ได้ไหม
มาเลยฮะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปอยู่ด้านนู้นจะได้
ทำเลยฮะ
ครับ
ตำสะดวกนะคะ
ครับผม ผมก็จะอยู่ด้านนี้แล้วเดี๋ยวจะทานตรงนี้ด้วยนะมันมีปลาไป
อุ้ยตายแล้ว <laughs> เนียนเลยนะ
ปลาไป
อันนี้เราจะ
<laughs> ให้ช่วยอะไรบอกได้เลยนะคะ
โดยปกติเราก็จะใช้เครื่องส้มตำทั่วไปนะครับ
ครับผม
อื
ฮะ
ก็จะใช้กระเทียมครับ
ม
อืมฮะ
ใช้กระเทียม
นะกระเทียมแล้วก็เนื่องจากว่า ตัวสารอาหารของไหลบัวเนี่ยคือเขาช่วยรักษาพวกกระเพาะลำไส้ได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้รสจัดซะหน่อย
แล้วฮะ อืม
อ๋อเราจัดได้
ฮะ
เพราะว่า
ไม่มีปัญหา
คืออาหารสุขภาพในความคิดผมก็ไม่จำเป็นจะต้องจืดๆนะครับมันอยู่ที่วัตถุดิบที่เราใช้
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันประโยชน์ที่จะเกิดนะครับ
อือหือ
อืมปลาอืม
เราจะใช้กุ้งแห้งเนื้อครับ
ครับผมครับผม
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีสารอะไรน้อยหน่อยแล้วก็ไม่ต้องมีเปลือกนะครับ
อ๋อแล้วก็ได้
อืม
มีความสะอาดครับ
ค่ะได้แคลเซียมจากกุ้งแห้งด้วย
ใช่ครับ
ฮะ
โอ้ยสตูลั่นเลยค่ะคุณผู้ชมโขลกเขาบอกว่าเวลาตำครกนะคะโขลกเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็เขาเรียกอะไรนะถ้าคนที่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนได้ออกเรือน
เราจะครับ
เนี่ย
ได้ก็ต้องโขลกเป็นเสียงต้องดังแน่นๆ
ต้องอย่างนี้
เราใช้
เลยนะ
โป๊กโป๊กอย่างนี้คุณฮะ
น้ำตาล มะพร้าวนะครับอันนี้จะไม่ฟอกสีนะครับใช้
ครับ
ค่ะ
อืม
น้ำตาลธรรมชาติครับ
อ่าผมแอบทานนี้ปลากระขิง
เอออ่ะเป็นยังไงบ้าง
อร่อยอร่อยซอสขิงปลาผัดซอสขิงอร่อยดีฮะ
ปลาผัดที่มีเม็ดบัวนะ
ก็
อ่ารู้
คะอ๋อ
ส้มตำก็คงจะขาดไม่ได้นะครับพวก
ขาดไม่ได้คืออะไรปลาร้า
น้ำปลา
ไม่ใช่
น้ำปลา
ครับ
อืมอร่อยฮะ
ค่ะ โอ้โหกลิ่น เริ่มมาค่ะคุณผู้ชมตายแล้วเราจะทำให้คุณผู้ชมน้ำลายสอในตอนดึกนะตอน
อืม
2 ทุ่มกว่า
เราจะใช้มะเขือ ราชินีนะครับ
มะเขือเทศ
เพราะว่า
อืม
ราชินี เพราะอะไรคะ
ความ วิตามินก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าบางท่านจะใช้เป็น
อืม มะเขือเทศท้อ
มะเขือ ท้อคงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกมะเขือ
เหมือนสีดาป่ะ
อืม
สีดาก็ได้นะครับ
สีดา
มะเขือสีดา
ครับผม
นะฮะ
ก็ใส่ถั่วไปหน่อยเพิ่มวิตามินนะ
ค่ะ
มีปลาร้าไหมฮะไม่มีฮะ
ครับเพิ่มสีเขียวหน่อย
นี่คุณดูท่าทางอยากจะกินปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้าที่นี่
แหม
ของเราไม่ได้ยังไม่
<laughs> ไปซื้อร้านหน้าปากซอยปลาร้า
เห็นส้มตำก็อยากกินปลาร้า
ครับ
โหแต่ถ้าใครมีก็ใส่ได้แล้วแต่
แต่ที่ร้านนี้ไม่มีปลาร้าเนาะ จะเป็นส้มตำหรือว่ามีคะ
เอ อ มีแต่ว่าจะเป็นปลาร้าแบบเราจะปรุงแล้วก็ทำสุกครับ
อ๋อทำสุก
ปลาร้าสุกโอเค
ผสมกับสมุนไพร
เรียบร้อย
ก็ได้
ครับ
แล้ว
ฮะขอให้เป็นปลาร้าผมกินได้หมดอยู่แล้ว
นี่ก็เป็นมะนาวนะครับ
ครับผม โอ้โหเรียกได้ว่า คุณฮะทานอาหารเนี่ยนะ
ของเราจะไม่ได้ถั่วลิสงก็จะคั่วเองแต่ว่าหลักของเราจะใช้เม็ดบัว
ใช่อะ
เม็ดบัวคั่ว
นะครับ
ใช้เม็ดบัวไม่
ครับ
ครับ
ได้ใช้ถั่วลิสง
ครับ
มันก็จะเหมือนคล้ายๆถั่วเลยนะ
ใช้
อืเพราะเม็ดบัวมีความกรุบกรอบอยู่แล้วนะคะ
โอ้ อืมอืม
อ๋อ
ก็ใส่แครอทเข้าไป
ก็จะช่วยเอาแครอทไปช่วย
อ่ะมีเบต้าแคโรทีนนะ
นะทั้งสายตาทั้งอะไรได้ครับ
ค่
อืม
ครับผม
ะ อืม
เพิ่มสารอาหารนิดนึงทีนี้สุดท้ายเราก็
ครับผม
นี่
จะใช้
ใส่นี่เข้าไป
ไหลบัวนะครับ
ไหลบัว
ว้าว นี่เป็นอาหารที่ทานหาได้ทานยากนะฮะคุณผู้ชม
โหหน้าตาน่าทานมากท้องร้องแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับเมนูบัวอย่างนี้ต้องร้านอาหารปลายทางไลฟ์นะครับอยู่ตรงแถว ปทุมธานีสุพรรณบุรีใช่ไหมฮะบางบัวทองสุพรรณบุรี
ครับผม อันนี้ก็จะได้แล้วครับ
ซึ่ง อยู่กม.15นะครับ
ครับ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟตักใส่จานค่ะ
อืม
โอ
ต้องไปทางบางบัวทองสุพรรณกม.15อย่าไปรามอินทรากม.15นี่ไปผิดนะไปหนองจอกนู่นเลยนะคนละทางนะ
้ คนละทางคนละทาง
เออ
โหหน้าตาน่ารับประทานมากเลยอ่ะ
อือหือ สุดยอดอะ
เมนูอันนี้เรามีชื่อเรียกไหมคะ
ที่ร้านจะเรียกส้มตำ ไหลบัวจี๊ดจ๊าดนะครับ
ส้มตำไหลบัว
ส้มตำไหลบัวจี๊ดจ๊าด
ครับ แล้วเราก็ บางท่านก็จะทานกับกุ้งสดก็มีครับ
อื
หรือว่าบาง
อืม
ม
ท่านก็ทานกับปูม้าสดก็มีครับ
โอ้
ค่ะ
เราใช้ การทำแบบพิเศษนะครับ
เรียบร้
ครับผม
ฮะ
อยค่
นี่ฮะ
ส้มตำไหลบัวครับ
ะ
อืม
เดี๋ยววางให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆเลยนะคะ
หมูทานทำง่ายนะดูทำง่ายมากแล้วก็ จะให้อร่อยต้องมาที่ร้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
น่าชิมมากเชิญตรงกลางเลยค่ะ
ครับ
มีหลากหลายเมนูเลยผมขออนุญาตชิมน้ำก่อนเนาะ
ชิมน้ำชิมน้ำต้องชิมต้องชิม
ต้องชิมต้องชิมฮะมัน
ขออย่างนี้ต้องชิม
ไม่ได้หรอกมาอย่างเงี้ยโหพลาดได้ไง
ไหลบัว
นะฮะ
อ่ะคุณชิมแล้วเดี๋ยวคุณบอกรสชาตินะว่าเป็นยังไง
กลิ่นหอมมาก
เป็นไงเป็นไงได้ยินเสียงกรอบออกมาถึงข้างนอกเลยคุณผู้ชม
อร่อยอ่ะ
คือบางครั้งคนเข้าใจว่าลวกแล้วมันจะไม่กรอบแต่ว่า
ค่ะ
ลวกให้กรอบได้ครับ
มันก็ยังกรอบอยู่
ครับ
ลวกให้กรอบได้
ก็คือลวก เร็วๆหน่อย ให้ผ่านความร้อนให้เร็วๆนะฮะ เอาไหมโหนี่ก็กุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับเลยฮะระวังฟันเฟิน
เม็ดบัวค่ะ
อ๋อ
เม็ดบัวกรอบมากแล้วก็ ไหลบัวกรอบ รสชาติมันลงตัวทุกอย่าง
ใช่
จัดจ้านแซ่บหลายเด้อ
และที่สำคัญอย่าลืมนะสำหรับน้ำรากบัวอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน
ครับ
ประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างครับ
ก็รากบัวนอกจากแก้ร้อนในแล้วเนี่ยก็ยังช่วยบำรุงร่างกายได้ครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ช่วย ระบบของการขับถ่ายของร่างกายนะครับแล้วก็ยังช่วย
ฮะ แกะ
แก้หวัดก็ได้นะครับตัวน้ำรากบัวครับ
ค่ะ
อืม
สามารถทำทานได้ทั้งร้อนและเย็นครับ
ครับ
ได้สองแบบเลยนะคะ
นะครับ ครับผม
แก
อย่าง
หลายอย่างนะ
เมนูที่ร้านนอกจากที่มาโชว์ในรายการแบบนี้แล้วมีเมนูอื่นๆมีหลากหลายเมนูอีกไหมคะ
ก็ยังมี
อืม
ค่ะ
มากกว่านี้ครับผม
มีทั้งหมดกี่เมนูที่ร้าน
ก็ตอนนี้
ประมาณก็ได้ค่ะ
น่าจะ20-30ครับ
โอ้
20-30
ครับ
ให้เลือกเอา
แต่ทุกอย่างจะต้องมีส่วนประกอบของ
ของบัว
บัว
ครับวัตถุดิบจะมีบัวเป็นส่วนประกอบในแต่ละเมนูครับ
ถูกต้อง คุณจะไปร้านเขาคุณสั่งไข่เจียวหมูสับก็ได้ทำให้ได้แต่จะมีบัวด้วยอ่ะ
อ๋อ แต่ใส่บัวลงไป เจ๋งเจ๋งเจ๋งเมนูไหนที่คนนิยมรับประทานมากที่สุดคะ
อืม
มีอะไรบ้างที่ไปแล้วต้องสั่ง
ส้มตำซุปข้าวห่อใบบัวครับ
นี่ไง
ส้มตำ
หรือว่าเปาะเปี๊ยะครับผม
ฮะ
ฮะ
ก็คืออันที่
นี่คือหลักๆเลย
เราเอามาโชว์
ครับ
ครับ
คือเป็นเมนูที่ขายดีติดอันดับ
ครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชม ฝากไว้ด้วยกับร้านดีๆแบบนี้นะครับหายากไหมไม่ยากหรอกเพราะมันอยู่ตรงไหนล่ะมันอยู่ตรงนี้ฮะบางบัวทองลาดอะไรนะ
ค่ะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีครับ
บางบัวทองสุพรรณบุรีกิโลเมตรที่ 15
ครับ
ค่ะ
ไปถึงกิโลเมตรที่15แล้วจอดอยู่นั้นโทรหาเดี๋ยวเขาจะออกมารับไม่ใช่
ค่ะ <laughs> ออกมารับเลย
<laughs> อยู่ตรงไหน เขา
อยู่ริมถนนเลยครับ
ริมถนนเลย
ครับผมอยู่ตรงกม15ครับถ้าไป
ค่ะ
ครับ
จาก บางใหญ่ก็จะอยู่ต้องกลับรถนะครับใต้สะพานถ้ามาจากฝั่ง
อ่า
อืม
สุพรรณบุรีก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ
ครับ
ครับอยู่ตรงหลักกม15พอดีเลยครับ
ค่ะ อ๋อถ้าไปไม่
หาไม่ยากครับ
ค่ะไปไม่ถูกก็โทรถามได้
อืม ถูก
ครับผม
ตามหมายเลขนี้ได้เลยนะคะ
ต้อง เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ปิด อ่า
ปกติจะเปิด9โมงเช้าถึงประมาณ1ทุ่มครับหรือว่า
อือหือ
อ๋อ
ลูกค้าบางครั้งไปดึกก็เปิดให้ทานต่อครับ
ก็อยู่ให้ได้นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับถึงประมาณตี
แล้วช่วง
2นะฮะ
เอาไว้ <laughs> ตี 2กลับบ้านนอนหมดแล้วช่วงปีใหม่เปิดไหมคะถ้าคุณผู้ชมอยากไปทาน
ช่วงปีใหม่นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็โทรสอบถามได้ครับ
อ๋ออาจจะ
อืม
ครับผม
หยุดบางวัน
ครับ
ฮะ
นะคะ
เผื่อพี่เขาจะไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะ
<laughs> ถ้าคุณผู้ชมอยากไปทานก็ให้ไปที่ร้านได้เลยมีส่วนลดให้สำหรับแฟนๆรายการไหมคะ
<laughs> ครับ
ก็ถ้าไปจากรายการก็ลดค่าอาหาร 10% ได้เลยครับ
นี
เอ่อ
เวลาไปที่ร้านบอกว่ามาจากรายการที่นี่เมืองไทยลดไปเลย 10% ค่าอาหารอย่างเดียว
ครับผม
ก็มีเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
สมุนไพรนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ชาที่ผลิตจากบัว
ครับ
นะครับแล้วก็เม็ดบัวอบกรอบ
ครับ
นะฮะหรือว่าของหวานที่ทำจากบัว
อ๋อเบเกอรี่นี่ก็คือมีเหมือนกัน มีไหม
เบเกอรี่ยังไม่ได้ทำครับแต่ว่าจะมีไอศครีม
ยัง ไอศครีม
บัวครับ
ไอศครีมบัว
เป็นยังไงอ่ะ
เสียดายเนาะ
ก็มีทั้งไอศครีม จากเม็ดบัว
อืม
ไอศครีมจากบัวสีม่วงไอศครีมบัวสีน้ำเงินไอศครีม
อืม ค่ะ
เออ
เกสรบัวนะครับแล้วก็ไอศครีมบัวเขียว
เออ แมคคาเดเมียไงแต่อันนี้เป็น
จาก ใบบัวครับ
ฮะฮะ
อยากเห็นหน้าตาว่าวันนี้ไม่ได้เอามาเนาะเสียดายอ่ะ
เออ
ก็ครับวันนี้ไม่
ไม่ได้นำมาด้วย
ได้แจ้งล่วงหน้าแล้วก็ ทุกอย่างจะเป็นสมุนไพรจากบัวหมดนะครับ
ค่ะโอ้โหน่าสนใจมากถ้าคุณผู้ชมไปที่ร้านปลายทางไลฟ์นะคะจะเห็นเมนูมากกว่านี้
อืม
มีทั้งขนมขบเคี้ยวเม็ด
ครับ
ครับ
บัวมีทั้งของหวานด้วยนะคะ
ฮะ
ครับ
ไปโทรศัพท์ไปได้ก่อนเลยค่ะ 0954190613 และ 021571423อ๋ออีกหนึ่งคำถามค่ะ
ครับ
รับออกงานด้วยไหมคะถ้าสมมติว่าอยากที่จะให้ไปออกเป็นบูธ
ครับก็มีงานอีเวนต์ติดต่อได้ครับหรือว่าจะเป็นงานเลี้ยงหรือว่างานสังสรรค์
ค่ะ
ครับติดต่อพี่เขา
ก็ติดต่อได้ครับ
ต้องติดต่อได้
ไปโชว์ตัวได้นะครับไม่ใช่เอาของไปขายสินะฮะโอเคครับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่นะครับผู้ชมกับรายการที่นี่เมืองไทยทุกวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้เรา3คนและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณด้วยนะคะเชฟขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับครับ
ะ